สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูหญิงนะคะ วันนี้คุณครูหญิงจะพาเด็กๆไปเรียนหน่วยเรื่องอะไรนั้น ให้เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนที่เด็กจะไปเรียนกันนั้นนะคะ คุณครูหญิงมีปริศนาคำทายมาทายเด็กๆด้วย เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ อะไรเอ่ย ลำต้นอยู่ในนา เมล็ดอยู่ในบ้าน คนไทยชอบรับประทาน ลองทายสิ ฉันคือใคร คุณครูหญิงจะให้เด็ก ลองทายดูสิคะ ว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวครูหญิงจะนับให้เวลาเด็กคิดนะคะ 1 2 3 4 5เด็กๆได้คำตอบกันหรือยังคะ ถ้าได้แล้วเด็กลองตอบให้ผู้ปกครองฟังดูนะคะ ว่าคำตอบคืออะไร เดี๋ยวคุณครูหญิงจะพาเด็กไปเฉลยนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ คำตอบก็คือ ข้าวนั่นเองค่ะ เด็กตอบถูกกันไหมคะ ข้าวภาษาอังกฤษคือไรข้าว เด็กลองพูดตามคุณครูสิคะ ไรข้าว
เมื่อเด็กได้คำตอบแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยเรื่องข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ เรามาดูเรื่องประเภทของข้าวกันดีกว่า ว่าข้าวที่ครูหญิงเอามาให้ดูมีกี่ประเภทกันนะ ข้าวประเภทที่1เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นรูปไหมคะ เรียกว่าข้าวเปลือก ที่ครูเอามาให้ดูนะคะ1เลยข้าวเปลือก เห็นตัวเลขกันไหมเอ่ยว่าคุณครูหญิงใส่เลขอะไรกันนะ ใช่แล้วค่ะ มันคือเลข1
ต่อมานะคะ ข้าวอะไรเอ่ย เด็กรู้จักไหมคะ ภาพที่เห็น เรียกว่าข้าวสารค่ะ ข้าวสารคุณครูหญิงเชื่อว่าเด็กคงจะเคยเห็นกันทุกคน เพราะว่ามีทุกบ้านใช่ไหมคะ ประเภทที่2นะคะ เรียกว่าข้าวสารคุณครูใส่ตัวเลขเอาไว้เด็กเห็นไหมคะว่าเป็นเลขอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ หน้าตาแบบนี้เรียกว่าเลข2ต่อมานะคะ ข้าวประเภทต่อมาเรียกว่าข้าวสุก เป็นข้าวที่เด็กทานกันทุกวันเลย ข้าวชนิดนี้เรียกว่าข้าวสุกค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นตัวเลขไหมเอ่ยว่าข้าวประเภทนี้คุณครูหญิงใส่ตัวเลขอะไรไว้เอ่ย ใช่แล้วค่ะ หน้าตาเป็นรูปผีเสื้อ เรียกว่าเลข3นั่นเอง ทีนี้เรามานับพร้อมๆกันนะคะว่าข้าวที่คุณครูหญิงนำมาให้เด็กดูมีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย นับพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ 1 2 3 เพศของข้าวที่คุณครูหญิงนำมาให้เด็กดูนะคะ เด็กๆช่วยกันนับพร้อมคุณครูหญิงแล้วได้ทั้งหมด 3 ประเภทนั่นเองค่ะ คุณครูจะใส่เลข3ลงไปนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ที่ช่วยคุณครูนับแล้วสามารถใส่จำนวนได้ถูกต้อง
ต่อมานะคะเมื่อเรารู้จักประเภทของข้าวแล้วคุณครูหญิงจะพาเด็กๆมารู้จักในลักษณะของข้าวแต่ละประเภทกันดีกว่าข้าวแต่ละประเภทนั้นมีรูปทรง สี ผิวสัมผัสอย่างไร พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องของรูปทรง รูปทรงของข้าวเปลือกมีลักษณะอย่างไรนะ ใช่ค่ะรูปทรงของข้าวเปลือกจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆรูปทรงวงรีสีของเมล็ดข้าวเปลือกมีสีอะไรเอ่ยสีเหลืองนั่นเอง ผิวสัมผัสของข้าวเปลือกเป็นอย่างไรเอ่ยเรียบหรือว่าขรุขระคะเด็กๆคำตอบก็คือเรียบนั่นเอง
ต่อมานะคะเป็นลักษณะของข้าวสาร รูปทรงของข้าวสารมีลักษณะเป็นวงรี มีสีขาว ผิวสัมผัส เรียบ ลักษณะข้าวอันต่อมานะคะเด็กในกรอบสีชมพูข้างล่างสุดเลย ลักษณะของข้าวสุก รูปทรงของข้าวสุกเป็นยังไงคะเด็กๆวงรี เมล็ดข้าวสุกที่เด็กทานทุกวันเลยมีสีอะไรคะ สีขาว และผิวสัมผัสของเมล็ดข้าวที่เวลาเด็กลองจับและสัมผัสดูเป็นยังไงคะ เรียบ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยที่สามารถบอกลักษณะของข้าวประเภทต่างๆได้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเรามาดูเรื่องต่อไปกันดีกว่า ต่อมานะคะคุณครูหญิงจะพาเด็กมารู้จักส่วนประกอบต่างๆของต้นข้าวมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะลูกศรสีเหลืองนะคะที่ชี้เข้าไปในบริเวณต้นข้าวก็คือเรียกว่ารวงข้าวค่ะต่อมานะคะลูกศรสีฟ้าเด็กเห็นไหมเอ่ย ลูกศรสีฟ้านะคะเด็กที่ชี้เข้าไปก็คือเรียกว่าใบ ลูกศรสีแดง ที่ชี้เข้าไปนะคะเรียกว่าลำต้น สีส้มชี้ข้างล่างสุดเลยจะอยู่ในดินเรียกว่าอะไรคะ ราก ต่อมานะคะเด็กเห็นลูกศรสีเขียวไหมคะเรียกว่าต้นแขนง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูได้พาเด็กมารู้จักประเภทของข้าวยังไม่พอยังมารู้จักส่วนประกอบของต้นข้าวด้วยว่ามีอะไรบ้างให้เด็กจำได้ทุกคนหรือยังคะ เด็กเก่งมากเลยทีนี้คุณครูหญิงจะพาเด็กไปดูกิจกรรมต่อไปกันได้เลยค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ ให้เด็กๆนะคะเตรียม ดินสอ สีไม้หรือว่าสีเทียนก็ได้นะคะกระดาษ เพื่อนำมา วาดภาพรวงข้าวตามจินตนาการของเด็กๆเลยและระบายสีให้สวยงามเด็กๆคนไหนวาดภาพระบายสีรวงข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมโชว์ผลงานให้คุณครูดูนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเด็กได้เรียนรู้ทาง
ประเภทของข้าวลักษณะของข้าว และก็ส่วนประกอบของต้นข้าวกันแล้วเด็กๆอย่าลืมวาดภาพรวงข้าวระบายสีให้สวยงามโชว์ผลงานให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูหญิงลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ